พลเรือตรีบุญยลักษณ์โพแก้วผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งเป็นประธานในการเปิดการฝึกทบทวนหมวดเรือเฉพาะกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ศรชล ภาคหนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกำลังเข้าร่วมการฝึกประกอบด้วยเรือตรวจการใกล้ฝั่ง สองหกแปด จากทัพเรือภาคที่หนึ่ง เรือเจ้าท่า แปดศูนย์สี่ จากกรมเจ้าท่าเรือศุลกากร ห้าสองสอง จากกรมศุลกากรเรือตำรวจน้ำ หกสามสอง จากกองบังคับการตำรวจน้ำเรือตรวจการศรชล สามแปดศูนย์หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบ อี ซี หกสี่ห้า จากกองการบินทหารเรือและชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและความคุ้นเคยในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆภายในศรชล ภาคหนึ่งโดยการทบทวนแนวทางหรือหลักในการปฏิบัติของแต่ละหน่วยงานให้มีความพร้อมในการแก้ไขสถานการณ์ทางทะเลและเผชิญกับภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบหรืออาจส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่ศรชล ภาคหนึ่ง
เขาไปร่วมฝึกทั้งหมดถูกต้องไหม